บ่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 รู้
เป็นผู้เฒ่าเป็นนางไม้
โอ้
หูเราบ่ได้ยิน
โอ้เป็นผู้เฒ่าเป็นนางใหม่เพิ่นได้ยินอยู่ครับ
อืมเราบ่ได้ยิน อืม
พอเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าเป็นนางใหม่มาบอกแต่เพิ่นเพิ่นการนั่นเนาะเพิ่นจะให้ต่ออีกเนาะพอเนาะอีกหางวด
อ่ะเดี๋ยวยังไงก็รอนะคะ
อีกอีกห้างวด เออเออ
ว่าไงนะพี่
ไออีกห้างวดเพราะหูหูแกไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อ อีกห้างวด
ใช่
ตอนนี้ก็ให้ FC รอ
ครับรอครับผม
ใกล้ๆวันเนาะคุณคุณพ่อจะไปเอาวันพระเป็นบ่
ครับรอรอใจ ใกล้ๆวันค่อยติดตาม
แม่นค่ะ
อืมเพิ่นจะไปบรรพะ
ใกล้ๆวัน แต่ว่าเฮาสิมาถามได้เฮาบ่มาเอาตอนเพิ่นเอาดอกพี่น้องเพราะว่ามันสิ
โอ้สาธุเด้อให้ผมมีโชคไม่เด้อขอเด้อ
เออก็
เป็นการแบบรบกวนสมาธิเพิ่นสิมาถามจากคุณแม่เนาะ
ติดตามดูเด้
ผมก็พิษโตเดียว
โอ้ยเฮ็ด
นะคะ มาถามจากคุณแม่เนาะ
งานอันนี้บ่งานสวนผสม
จ้ะ
นะคะ
โพดปลูกบักม่วงบักหยังอยู่ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเฮามาถามจากคุณแม่อีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
บ่ผมบ่ได้เฮ็ด
จ้ะ
คือเห็นถ่ายทำถ่ายหยังอยู่
อ๋ออันนั้นบ่
จำชื่อบ่ได้เด้ว่าจังใดก็
ปลูกอันนั้นซื่อๆปลูกที่เฮือน
สอนเมษา
ฮะ
เออ
สอนเม
ครับ
นั่นล่ะ
ษา
สอนชื่อเล่นว่า
เพราะว่าผม
สอนชื่อแตม
เบิ่งอยู่
เบิ่ง
ครับ
ชื่อเล่นคือแม่แต้มเนาะเอิ้นแม่แต้ม
จ้ะ
ก็
อันแต่
เนาะเฮาเห็น
บอกว่า
ว่าตามที่
กันทาง
นี่
จริง
เพจอยู่เนาะ
เด้ผู้ไป
แม่นจ้ะแต่แต่ตามที่จริงจะเป็นเพจของของ
ถ่ายทำอยู่ใน
เจออยู่อยู่อยู่วัดเนาะครับเนาะ
ไทเติ้ลวุ่นวาย
ก็เจอกันอยู่
อ๋อจ้ะ
พรพิทักษ์อะ
วัดเทื่อนึงแล้ว
ครับ
พอดีว่าเฮากับเป็นหมู่บ้านเดียวกันเนาะพูดถึงเนาะ
อ่ะ มาฟังคุณแม่เพิ่นบอก
จ้ะ
นะคะ เห็นกันอยู่ประจำเพิ่นก็เป็น FC แอดมินนี่ล่ะพี่น้อง
เบิ่ง
ก็เห็นทักทายกันอยู่ให้คือคุ้นๆแท้กันเลยว่า
เจ้าที่เพิ่นก็ดีดีเกือบทิมเงินสองแสนแล้ว
เกือบดีเงินสองแสนแล้ว
เพิ่นดึงเอาคืนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นดึงเอามาคืนเลย
ดึงมาคืน
ครับ
ไทเติ้ลถอยลูกถอย
ครับ
ได้ได้เงินจากต้นมะยมมาแล้วก็คือไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
ไปคืนเงินให้เล่า
แม่ลูกชายบ่
ไปคืนเงิน
ก่อนจ้ะ
ลูกชายผม
ให้แล้วบัดนี้เพิ่นพ่อเพิ่นว่าจะได้บัดนี้
ลูกชายผู้เดียว
ครับ
เพิ่นก็
เพิ่นอยากเพิ่นบอกบ่ว่าคันได้เงินแล้วไปซื้ออันนี้อัน
อยากได้หยังได้เบิด
ครับ
นี้เพิ่นว่าบ่
เพิ่นก็บอกไปซื้อรถเด้อนางเอ้ย
ลูกชายผู้เดียว
รูปรอหอม
ไปซื้อรถเกี่ยวรถใหญ่ก็เอาเอารถมอไซค์ก็เอาเอาเป็นซื้อตูไปโหลดเพิ่นก็ว่าไป
อืมเพิ่นบ่หวงเนาะ
พ่อบ่หวงพ่อบ่หวง
พ่อคือดีพ่ออายุเท่าไหร่ล่ะคะ
โอ้เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบย่างเจ็ดสิบเก้าแล้วค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าเพิ่นแบบ
วัยรุ่นอยู่เด้ แข็งแรง
เป็นคนสมัยใหม่เนาะเพิ่นบ่หวงบ่แพงเงินแหม
บ่
อีหลีเด้ เราเป็นคนสมัยใหม่บางคนจะแพงเงินเถอะเด้แม่นบ่ค่ะ
ไม่โทรศัพท์เรายังใส่สัมผัสเนาะ
บ่โอ้
ถ่ายคอวิดีโอตัวเพิ่นน่ะเพิ่นค่ะ
เบิ่งเลยเห็นบ่
หลุดปืดหลุดปืดบ่ครับ
ปล่อย ปล่อยพาสเด้โทรศัพท์เพิ่นปล่อยพาสปุงพาสปอร์ตให้ปล่อยเน็ตให้กับนั่งเบิ่งของเพิ่
ค่ะ เพิ่น โอ้ เอา
โทรศัพท์ก็ใส่
นไว้รุ่น
ก็ดีเนาะเพิ่นก็ร่าเริงเนาะค่ะเนาะนะคะ
ดุนดูดปืด
ก็อยู่จั่งซี้แหละ
อืม
เมื่อวานเพิ่นก็นั่งอยู่จั่งซั้นแหล้วนั่นว่าบ่ถูกเลขก็สิได้พับทิ้งตั่วเพิ่น
ที่แรกว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมาสองใบว่าถูกดอกว่าติว่าสิทิมแล้ว
บัดนี้ พ่อนะเลขล่างก็บ่ถูกเลขบนก็บ่ถูกข้างหน้าข้างหลังก็บ่ถูกเอ้อบ่ถูกก็กูเซาซื้อดอกกูบ่ซื้ออีกแล้วเลขต่อไปนี้หมดเงินหลายแน่ก็อย่าเว้าถอนจักหน่อยฮอดมื้อมาก็สิซื้ออีกคือเก่าก็เลยว่าจั่งซี้เห็นบ่เชื่อดอกก็เลยว่าจั่งซี้เห็นเว้ามานานแล้วบัดนี้เอามานี่ก่อนนะลอตเตอรี่ว่างแล้วสิตรวจก่อนก็เลยว่าจั่งซี้เอ้าตรวจไปถูก
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้รถก็มาสวยแท้
สีเขียวเอ้าลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่สอง
ถูกรางวัลที่สอง
เออความเราซื่อเนาะเราก็บ่อยากอันนี้กับพ่อเนาะก็เลยว่าอีพ่อถูกลอตเตอรี่สิไปเอาทิ้งกัน
ค่ะ ได้ยินว่าฝากพ่อสมศักดิ์ไปนี่สองใบ
ฝากฝากเงินเราไปสองร้อย
ค่ะ
ถ้ามีนั่นให้เอาสี่แปดตัวใดมานั่นสี่แปดนั่นเอา
กินน้ำเบา
เลขท้าย
มาเลยสองใบเลขท้ายสี่แปด
เอามาสองใบ
เอามาสองใบ แต่เพิ่นนั่นเอามาเงินมาคืนใบหนึ่ง
แต่ ได้ใบหนึ่ง
ได้ใบหนึ่ง
ถ้าแม่นได้สองใบก็สิคักอยู่เนาะ
โอ้ยได้สองใบก็ได้สี่แสนเนาะ
บัดนี้หลังจากถูกแล้วเพิ่นไปซื้อรถเป็นว่าคะนี่
แม่นค่ะ
โอ้ พี่น้องฮอนด้าเด้อฮอนด้าเวฟนะคะ
ตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะเพิ่งเอาลงรถ
อืมเอาลงมาวังใดนี่มันบ่นี่
แม่นค่ะ
ก่อนหนูมานี่มันบ่
อันบริษัทเพิ่งเอามาส่ง
โอ
บริษัทเอามาส่งมื้อนี้เลย
้
ก็เลย
ซื้อเงินสดเลย
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่กัน
สี่หมื่นเจ็ดพันสี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
โอ้อีพ่อว่าให้ซื้อรถมอไซค์มาขี่เล่นๆ
เจ้าของอยากได้มือสองแต่เพิ่นอยากได้มือหนึ่ง
ป้าดเราคือคิดดีแท้เห็นด้วยนะหนูเห็นด้วยนะคะ วันนี้หลังจากซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ยินข่าวว่าสิออกรถใหญ่พร้อมแม่นบ่
เพิ่นอยากได้รถใหญ่
โอ้จะเอารุ่นใดบานนี่
จักเพิ่น
บ่
พ่อรถรุ่นใดพ่อ
เอารถกระบะบ่เอารถรถเก่ง
เพิ่นอยากได้กระบะ
มันสิบ่ได้ใช้งานเอารถกระบะ
ได้ค้นหันค้นนี้ได้เนาะพ่อเนาะ
อะไร
เออหาไปหันไปนี่
อ๋อ
ขนของขน
ค่ะ
ขนของไทเติ้ลไม่เอาลูก เห็นไหมนี่เห็นไหม
นี่นะคะท่านผู้ชม รถ
เงินเทวดา
มอเตอร์ไซค์ เงินเทวดา
เงินเทวดา
เงินเทวดาเด้พี่น้องเอ้ย
ไปหาคน
อ่าเทวดาเพิ่
อัน
เอามาขี่เล่นๆ
นเอาให้ขี่
Honda Wave
รถคันละร้อย
ครับ รถคันละร้อยแม่เพิ่นว่า
รถคันละร้อย
Honda Wave นะคะพี่น้องค่ะ
ครับ
รถคันละร้อย
ครับก็รอติดตามเนาะแม่เนาะแต่ว่า
จ้าติดตามตลอด
คุณพ่อเพิ่นก็ คงจะแบ่งปันอยู่เนาะแม่แม่นบ่
กะนำกันคือเก่าเพิ่นก็พ่อพ่อเพิ่นบ่ขี้ถี่ค่ะ
ครับ ครับ
อยู่นำกันสามคนสี่คนนี่ล่ะ
เพิ่นได้เด็กมา ครับ
เนาะ
ก็อยู่นำกันอยู่มีอยู่แค่นี้นะ
สาธุเด้อให้ผมมีโชคและมีลาภนำแม่เด้อแม่เด้อคุณ
ค่ะ
สาธุถูกรางวัลที่หนึ่ง
พ่อครับ สาธุ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ให้รวยไปพร้อมกันนี่เนาะแม่เนาะ
เนาะให้หมดกัน
เบิดหนี้เบิดสิน
ความจนซะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้มีแต่ความรวยๆเข้ามา
เอา
ครับ
วันนี้คัน FC มาติดตามกะบบอกบอกอยู่ได้เนาะค่ะแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะบอก
บ่ได้หวงบ่ได้แพงเลยเนาะ
อืมบ่ได้หวงก็บอกผู้ใดมาก็บอก
ครับ
โอ้มีคนถือนำบ่
ส่วนมากเขาบ่ค่อยเชื่อเรา
เขาบ่ค่อยอันนี้เนาะ
เขาบ่ค่อยเชื่อเรา
อืม คือว่าแหละมันมักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืม
ขนาดผมยังไม่เชื่อเลยบอกมัน
ดวงไผดวงมันพร้อม
อา
อืม ดวงไผดวงมันมักไผมัก
ดวง
ครับ
มัน แต่ว่าที่ว่าเลขที่ไปเอานี่คือคุณพ่อได้มาจากต้นยม
ใช่ต้นยม
จ้ะ
งวดนี้ก็จะเอาคือกัน
ครับผม
แต่จะเป็นวันพระ
เอาอีกแต่ว่าเป็นวันพระ
ครับพ่อเพิ่นเลือกมือเอา
เพิ่นไปเอาแล้วเพิ่นจะทาแป้งเอาไว้
ครับ
ทาแป้งเอาไว้แบบโอ๊ยตาบ่ดีไปเบิ่งเอาโลดก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็บ่แม่นว่าสิไปเบิ่งยามมื้อคืนเดะ
ครับ
แต่ว่ามื้อนั้นเจ้าของออกไปเที่ยงคืน เอ๊ะมัน97หรือ79น้อ
ครับ
ก็เลยบอกเพิ่นนั่นไปเบิ่งตัวใดล่ะ ตัวนี้7ตัวนี้เก้าแล้วเพิ่นก็ย่างหนีซื้อเอาโลด
อันนี้เว้าถึงงวดเจ็ดเก้าว่ะ
งวงวด
แม่นงวดที่แล้วงวด
งวดที่ผ่านมา
อ๋อ
ที่ผ่านมา
ครับ แสดงว่าสองงวดติด
ลอตเตอรี่น่ะสองงวดติดแต่ว่าหวยใต้ดินเราก็ถูกมาเรื่อยๆดวงเรากำลังเข้า
อืม ครับ ครับ อืมใต้ดินบ่พลาดครับ
คุณพ่ออีกยังก็ซื้อเพิ่นว่า
พ่อเริง
คุณพ่อเริงคนดวงเฮงนะคะท่านผู้ชม ล่าสุดถูกรางวัลที่สองสั่งสองใบเนาะถ้าได้สองใบนี่ก็ไม่ต่ำกว่าสี่แสนแต่ว่าเขา
นั่นคุณพ่อคนดีใจดีใจ มื้ออื่นมื้ออื่นก็ไปเบิ่งรถกระบะเนาะพ่อ
ได้มาแค่หนึ่งใบ
ไปเบิ่งรถ
จ้ะ
ก็เลยได้สองแสน
กระบะงาม
จ้ะ
ตอนนี้ก็เลยถอยรถใหม่สดๆ
ๆมาไว้ใช้งานเนาะพ่อเนาะ
มอเตอร์ไซค์ป้ายแดงซื้อสดนะคะ
มอไซค์ มอไซค์ไปขี่เล่นๆซื้อๆพอว่า
ขี่เล่นๆ
ขี่เล่นๆ
พรุ่งนี้จะเอารถเอ่อปิกอัพนะคะ รถกระบะคุณพ่อว่าจะเอารถกระบะก่อน
เอารถกระบะสดอีก
ครับ ซื้อเงินสดอย่างเดียวนะครับ
เออ
อันนี้ก็เงินสดป่ะพ่อ
ไอ้
เอาเงินสด
ลุงลุงเสพเพิ่มสามแสนห้าเนี่ยนะ
ครับ
อุ้ยมืออื่น อันมือใดก็ได้พ่อจังสิมาส้มบารมีอยู่น้ำอยู่
บางที่ก็มือพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้
ครับ
มืออื่นบ่ได้รถ
มื้ออื่นจะไปเอาเลยนะครับ
มืออื่นบ่ได้รถ
เดี๋ยวจะมาชม
อันเพิ่นว่าสิไปเบิ่งมื้ออื่นค่ะ
ทะเบียน ครับ
อ๋อ ไปดูมืออื่น หมายความว่าได้มืออื่นแหละแต่ว่าวันศุกร์อาจจะเป็นอีก
พรุ่งนี้ได้
ครับ
มือใหม่เนาะ
จ้า
นะคะ
ก็ให้โชคดีคือเก่าเด้อพอเด้อ
จะไปยังไงด้วย
ขออีกหางวดเนาะ
ค่ะ
เจ้าที่ว่าจะให้ต่ออีกหางวด
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นฝันเหรอเด้
ครับ ก็เออเพิ่นก็ฟันตองวดแล้ว
เพิ่นได้เลขฝันเหรอเนาะแม่เนาะ
ได้เลขฝันแล้ว
ได้เลขฝันมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้เลย
เขาบอกว่าจะได้ก็พ่อตัวใดก็ย่ำย่ำไม่ก็ได้
โอ้ยก็ตัวนี้เราต้องบอกมันอยู่
อิหยังก็เพิ่นว่า
แต่ว่าจริงแล้วตัวนี้
ครับเจ๊งแล้ว
สออิหยังก็พ่อ
ส อะไรสนอใช่ปะ
นอนอ
ฮะ
ที่ที่ที่ฝันน่ะให้มาสนอเนี่ยน่ะ
อันอันเลขใบนะแม่พ่อว่าจะได้ก็
ใบหวยแม่ตัวใดก็
ฮะ
ใบหวย
ใบตัวใดก็
อืม
ส
นอนอ
นสน
โอ้นอสนอเออ่
นี
นสนให้ตีเอาเด้อครับเด้
เออ
อ๋อ
อ
เขาให้มาแล้ว
น สน
ครับ
ถ้าเขาจะให้ตัวกงเพิ่นบ่ให้มันจะบ่ตรง
ครับ ครับ
มันสิบ่คิว
แล้วเขาให้ตัวปัญหาแล้วสิตีเอามันสิ
ฮะ เออเอาไว้กินไข่วันเดียว
ครับ
นอนี่มีจักโต
ครับ
อ๋อนอ
นอสนอนอสนอ
สอนี่มีจักโต
ครับ
นอหน้านอหลังมันสิมี
นี่
ครับ
เลขอาราบิกคือเลขไทย
น้องมีสอง ค่ะ
แล้วที่สิตีเอากันนะเพิ่นให้ตัวกงมันบ่จักมันบ่จักกันนะมันจะ
ครับ
ผู้ใดดวงดีก็ตีถือ
สลาย มันจะสลาย
เนาะ
เพิ่นให้ตัวปัญหามันจะกงแต่ว่า
โอ้
ตานี่ว่ามามันแน่แล้วเด้นอสอนอเนี่ย
ตาหาคุณตาหาว่าได้แล้วนอสอนอน
ได้แล้วครับนะ
แล้วเอาแล้วตาตีตัวไหนตี
แน่นอน ฮะ
ตีตัวไหน
โตใดคุณพ่อ
ตีตัวไหน
โอ้ยมันคือไก่แท้
ทางแม่
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่สามเนี่ยเรืออยู่จักมือเรืออยู่มื้อนี้ก็วันที่สามเรืออยู่ที่
ครับ สิบกว่ามื้อ
บอก FC เพิ่นแหน่กะเทียเพิ่นถูกนำ
เอ้ยตีตัวไหน ตาตีตีตัวไหน
บอกเพิ่นเลย
ฮะ
ตีเป็นเลขตัวไหนนสน
นอนี่มันแปลว่ายังอ่ะกันตีเอา
หนึ่ง
หนึ่งเออ
หนึ่ง
ค่ะ
สอเนี่ย
สี่
สี่หรือสองหรือสาม
สองก็ได้สามก็ได้เนาะ
หนูตีไปหลายตัวแล้วหนูบ่เก่งเนาะ
อืมเออ สามก็ได้สี่ก็ได้ แต่ว่าตานี่ยิ่งเลย
ก็เพราะว่ามันมีผู้หญิงนางกะอาถาให้
ครับเอา
ยิ่งเลย
เรา
ให้ตา
ผู้
สี่หนึ่ง
ยิง
หญิงเป็นสี่
เลย
นั่น
หนึ่งสี่หนึ่งเลย
อ้าวหนึ่งสี่
ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
ยิงตัวนี้ตัวเดียว
แต่ว่าตาเนี่ยยิ่งแล้วว่าหนึ่งสี่หนึ่ง
เออ โอเค
ส
ครับ
นี่
าธุพี่น้อง
หนึ่งสี่หนึ่งตรงๆเลย
เพราะคุณตาคิดว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เลยว่าต้องเป็นสี่แน่นอนคำว่าสอเป็นสี่
อืมอืม แม่ยิ่งก็สี่แล้ว
ครับ
อืม
นี่ก็สี่นี่เขาสี่ไอ้ตีตีไอ้
ครับ ครับ ครับ
อืมอย่าว่าเป็นศูนย์นะเขาสี่นี่ก็
สาธุ
ครับ
หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม หนึ่ง
ก็
ตัว
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่ไหม
นอนี่มันแทนจากตัว
ครับ
เลขนี่ตัวตัวนอไหม
นอก็หนึ่งแล้ว
บ่มีตัวตัวแทน
เออ
บ่มีตัวแทนเลย
อ๋อบอก
เออ
พอว่า
เออพี่ตัวสอน
มีแต่หนึ่งอย่างเดียว
หนึ่ง
มันหลายตัว
ครับ
อ๋อสอมันมีหลาย
สามก็ได้สองก็ได้
อืม
ครับ
สี่ก็ได้
อืม
มีสามตัวเท่านี้เรียกเอา
ค่ะ
ครับ
อืม
เลขก็สิออกหาบเด้
คาตาเพิ่นสิให้ตัวกงบ่ได้
ครับ
นางฟ้านี่เพิ่นสิเรียกโตมาเลยคันไปเอาทางอื่นกันคันใจบ่แน่นอนบางบางที่ก็เป็นหรือเป็นเป็นเห็นเป็นหอนตนลงมาใส่โลด
เออ
ค่ะ
ครับ
แต่ตานี่บ่บ่ย่านเคยเที่ยวผู้มาแล้ว
โอ้ยบางที
ครับ
แต่ก่อน
น่ะเด้เอิ้นเอาเราเด้
อืม
เอาอีพ่อ
บ่ย่านไปผู้ก็ได้ไปผู้เดียวก็ไป
อีพ่อเพิ่นซื้อเห็นเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นจะไหลของเพิ่นเอิ้นจนได้ไปไปจับโตเอาเลยอ่ะ
เพิ่น
อืม
เอาพ่อเป็นหยังพ่อพ่อเป็นหยังพ่ออู้ยพ่อแลน
เที่ยวเก่งเที่ยวแต่ก่อนเที่ยวผู้
เรา
ครับ
ค่ะ
คัน
ผีป่าผีผู้นี่เห็นบ่พ่อ
ยาคู่อุปชฌาย์ใหญ่ๆกับแพ้เลย
ครับ
ทุกคนเอาทุกคนเอาเลือดชนปันยังมาสิงตาพี่
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ว่ายไปเอาเสนมเลยเจ็ดหาแล้วว่ายแผ่โยมเลยอันหลวงตานี่
ค่ะ
พระอาจารย์ย่อมแพ้บ่ครับ
โอ้ยเป็นสมัยตะกี้วะ
สำหรับงวดนี้ตีหนึ่งสี่หนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม อืมนั่นล่ะ
เออหนึ่งสี่หนึ่งแกแต่
สงสัยแต่กลางเนอะมันมีอยู่สองสองสามโตเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ากะ
สองสามสี่
อ่ะ
ครับ
เป็นจังซี่แหละนี่สงสัยนี่ตีเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนี่พี่พี่ไทยนี่มีแล้ว
ก็เป็น ก็เป็นตัวร่องไว้เนาะ
มันบ่มีตัวใดมาแทนแมันบ่
ครับ บ่มีตัวแทน
ค่ะ
แต่ว่าอยากบอกไปซื่อ
ค่
ครับ
ๆอ่า
ะ
ต้องเป็นตัวนี้
อ่า
ที่พอตีหนึ่งสี่หนึ่งตัว
โอ้
เดี๋ยวสิเบิ่งให้
เดียว
ยแต่ว่าตา
เราอยู่
ครับ
นี่มักมัก
ถ้ามันมีน่ะเดี๋ยวเราจะหา
หนึ่งสี่หนึ่งเด้
เออ
ครับ
ค่ะ
คือคือของแกเนอะ
อืมอืม
อ่ะขอให้โชคดีเด้
อ่าขอบคุณ
มันบ่
อพอเด้อ
หลายๆคุณพ่อค่ะ
มีเปลี่ยนแน่
อืม
ครับ
อันตัวนอนี่
ครับ
ค่ะ
มันบ่มีเปลี่ยนพี่ตัวสอนนี่มันเปลี่ยนแน่สามโตสี่โตเนาะ
ครับ อืม
มันเป็นจังซั่น
ครับ
ค่ะ
อ่าเพิ่นว่ายกมือให้แล้วนั่นแหละไม่ยิ่งเลย
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งพี่น้องสุกๆมันหมานสุขุสุขคนนะคะ ขอบคุณ
แต่
มันจะเป็น
คุณพ่อเริงมาก
ว่าแน่อยู่เด้
ๆ นะค
ชุดนี้
ครับ
ะ
จะเป็นงวดที่สาม
แองที่แน่ก็ชุดก่อนนั่น
ครับ แห้งแน่
คันแม่นสื่อเป็นนี่กันมันเขาว่า ตาเนี่ยเป็นพี่บ้าไปผู้เดียว
ครับ
ว่างันในสื่อชุดเก่ามาเก้าศูนย์มาชื่อหาเก้ามาเก้าหา
ครับ
ค่ะ
ลิ้นอยู่ผู้เดียว เขาพี่บ้าเขาว่าพี่บ้าไอ้.